นี่นะคะ หัวใจ พองโตแล้วอีพ่อ ทำไมสวยจังเลย เหลืออีกนิดเดียว บันไดอยู่บ้านใช่ไหม ต้องเอาบันไดออกมาด้วย
พักแขนถือแบบ ปวดแขน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นี่ แล้วก็มาดูนะคะ ความเสียหาย
เมื่อคืน
เมื่อคืน กรีดไปแล้วค่ะ FC ดูนะคะนี่ เดี๋ยวพ่อนี่มาดูสินี่ มันได้ไหม มันได้อยู่ไหมคะนี่ เดี๋ยวแม่จะเอาไม้ คนดู โอ้ มันได้อยู่นะนี่
ไม่เหียตาแล้ว
เดี๋ยวเราก็ปั้นเอา คนแล้วใช่ไหมนี่
คนแล้ว
โอ้ นี่ได้เยอะเลยนะนี่ โอ้ ป๊าด ใส่น้ำกรดไว้นะคะนี่ เดี๋ยวเราเอาถุงมือมาปั้นเอา โอ้ ดีกว่าไม่ได้จักดี้เลย เออ ป้าย อันนั้นก็เดี๋ยวมันก็ตุดเลยแหละ แล้วก็คนตามปกติ
บ่ได้ดีเท่า
อันนี้น้ำเปล่าบ่ใช่ไหม
เออ
มันไปหมดแล้วบ่ ดินดูสิ มีอยู่ในก้นนู่นแล้วผู้ เออ ไม่ได้อันนี้นะ ถ้ามันได้นะมันก็ จะเป็นก้อนๆเหมือนเมื่อกี้นี่ โอ้โห ล้นโปะเลย อันนี้งัดขึ้นหน่อย แล้วก็ลองคนดู ดูเข้มๆอยู่นะ เออ ใส่ไว้เลย ได้อยู่นั่นน่ะ
ดู
มันยิ่งมันหลายอยู่แล้ว วันไหนก็
บอส แต่ละต้น
แต่ละต้นนี่ค่ะ FC แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาไอ้ไข่นี้เข้าไปได้นะนี่ ก็คงจะกองไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวดูตอนเย็นถ้าไม่ตกก็จะได้กรีดใหม่ ขาวว่อนเลยค่ะ
ไม่รู้
ถ้าได้แบบนี้ทั้งสวนนี่รวยเลยแล้ว ถ้ามันล้นแบบนี้นะ นี่นะคะ
ปุ๊บปั๊บแป๊บเดียว
เออ พยากรณ์อากาศบอกว่าไม่มีฝนนะคะ
เล่นคนน้อย
เล่นเหือนน้อยพ่อนิ่มว่า โอ้ยตาเสียดาย
ไปเลย
บ้านกวนบุญ
โอ้ยเนาะยา วัดเลยฝนมา
นี่นะคะทุกคนดู
ขาวเต็มต้น
ที่มันขาวๆนี่เราก็ไม่สามารถเอาเข้าได้นะคะก็คงจะได้กรีดใหม่นั่นแหละ อันนี้ก็คนดูเผื่อได้นะคะ
เปิดน้ำแล้วมันลดลงอยู่บ่ได้หรอก
เออ มา
ได้เป็นบางต้นเหรอ
โอ้ได้เป็นบางต้นก็เอาเป็นบางต้นนั่นแหละนะคะ นี่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปหยอดกับพ่อนิ่มอยู่นะคะ
คนทิ้งไว้เลย
ใช่คนทิ้งไว้เลยเดี๋ยวค่อยมาดูทีนึง นี่แหละความเสียหาย เกิดขึ้นได้ทุกยาม
มาเบิ่งเนี่ย มันยังไม่เอาเข้ายังไงมัน
ไม่ได้เอาเข้าแล้วกองไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็กรีดใหม่
โคตรมันเลยนะ
กลมาไม้มันหัวมันเล็ก
เล็กก็คนเลย
เขาจะซื้อปุ๋ยมาใส่อยู่ยังไม่มีราคา จะซื้อปุ๋ยมาหว่านพอดี ได้ยางเสียยางนะคะ FC พอดีเลยซื้อปุ๋ยมาหว่านเลยล่ะนี่ ชุ่มแล้วไม่ต้องสูบน้ำใส่มันจะมาอีกสักลูกอยู่บ่พายุนะ ถ้ามามันก็ดีแหละเนาะ พูนโอ้ล้นสะสะเลยพ่อนิ่ม <laughs> ถ้าได้แบบเหมือนพ่อนิ่มคนนะ ได้เยอะแน่นอนเลยค่ะทุกคน พูน ล้นเลยนะ <laughs>
3 วันก็ไม่อันนั้นแล้ว
ไม่ไปไหนวะพ่อ
ไม่เป็นคนน้ำกรดอยู่นี่ละ
เอ้ยนั่นแหละเอามาทั้งครอบครัวเลยแหละทำออกเยอะขนาดนี้
แต่มันก็แห้งอยู่แล้วฝน
ทำไมจะไม่แรง
ไอ้ขาวก็เถอะ บัวก็กำลังแตกออก
โอ้ยได้กินละ ตัดรูปหัวใจต่อ เดี๋ยววันนี้ไปเกี่ยวหญ้าเอาเนาะพ่อ
ไม่เกี่ยวยาก
จะไม่เอาออกนะคะบางทีอาจจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไป ต่อพรบเนาะ สายๆเนาะพ่อ
บ่ายๆถึงเอาออก
บ่ายๆค่อยเอาออกช่วงเช้ากลัวมันจะวิ่งนะคะ
มันคนคือเดือน 6
ใช่ เดี๋ยวอาจจะลงไปปลูกไอ้ มะเขือนะคะสัก 4-5 ต้น พริกด้วย แล้วก็จะไปเกี่ยวหญ้ามาให้สามสาว ก็จะเอารถขึ้นรถไปเลยใช่ไหมพ่อนิ่ม
น้อยทำนั่นแหละ
ให้ลูกเอาขึ้นให้ ให้ลูกเอาขึ้นให้เนาะ
เดี๋ยวไป กี่ยวหญ้าด้วยแล้ว
เออใช่ ให้เขาไปเกี่ยวหญ้าให้สามสาว รอบบ่ายแล้วให้พ่อนิ่มเอาออกเลี้ยงเนาะ
มา
เดี๋ยวเราไปที่ร้าน เตางอยนี่แหละ เอาไปทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จะเอามาที่ร้านนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเนาะพี่เพื่อนมีโชคลาภบ่ เพื่อนก็เลยให้เราเอารถมอเตอร์ไซค์คันเก่านะคะไป ทำซาเล้งนะคะ FC เพื่อที่จะให้ พี่วายแล้วก็ไอ้อ้วนขึ้นไปกรีดยางด้วยเวลา
ถ้าขึ้นไปปลูกก็
ฮะ
ถ้าขึ้น
ให้เขาปิดท้ายให้ด้วยนะ ที่ล็อกตรงข้างหลังน่ะ ถ้าไม่งั้นก็ให้ช่างที่นี่ทำให้ก็ได้นะพ่อ ช่างเพื่อนออกเหล็ก
ทำให้มันแล้วมาแต่เช้า
บอทำที่ร้านให้แล้วเลยบอ เดี๋ยวเราค่อยไปขับเอาไม่รู้พ่อนิ่มจะขับเป็นไหม
ไม่เคยขับ
มันก็จะงัดงัดอยู่ได้ ต้องให้ยายแตงโมไปขับมาให้บ่ <laughs> ต้องขับเองนั่นแหละ ลองดูก่อน หลายๆรอบก็ค่อยๆขับมา แต่ต้องเปลี่ยนสเตอร์ด้วยนะเพราะว่ามันหมดละมันก็จะไม่ค่อยแรง เปลี่ยนมาที่อึ้งกุยเฮงก็ได้ป่ะพ่อ
ได้หมด
สเตอร์มันอะ เหลืออีกไม่กี่คู่นะคะนี่ สองคู่ก็สวยหมดละ เก็บไหมพี่นั่นน่ะ เก็บไหมไอ้อะไรนะ ถั่วพูแล้วนะมันโตแล้วนะถ้างานมันก็แก่
เก็บไหม
ไว้กินตำเมี่ยงเนาะ สีเสื้อกับสีนี่ก็เหมือนกันล่ะพี่น้อง
เขียวบอก
เขียว นี่นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเก็บเอาไปไว้กินกับตำตะไคร้ มื้อเที่ยง นี่ถ้าเราไม่เก็บมันก็แก่นะคะนี่ แต่มันก็เริ่มขึ้นเป็นใหม่อีกเยอะเลย เอาประมาณ 5-6 ฝักก็น่าจะพอกินแล้วล่ะ ถ้าเราไม่พอก็เดี๋ยวมาเก็บเอาใหม่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้โหนี่ ขึ้นแบบเต็มต้นเลยนะคะนี่ถั่วพู ได้ยินแต่ในร้านเขาบอกว่ายำถั่วพูนะคะ นี่โอ้โห ต้นไม้ต้นนี้ก็คงเอาไว้ก่อนนะคะมันเลื้อยขึ้นมาละ นี่ ว้าว ได้กินแล้วปลูกตั้งนานค่ะทุกคน ถ้าไม่ถึงฤดูกาลที่มันเป็นหมากมันก็ไม่เป็นเนาะ นี่ยังมีอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ด้วยนะคะนี่ ตรงนี้อีก จะกินขนาดไหนล่ะคราวนี้นะ นี่ นะคะเก็บเอาเลย
แล้วก็เลือกเอาอันที่มันแก่ๆแบบนี้ก็คงจะให้แก่ไปเลยอุ้ยหอยก็กินด้วยนะคะนี่ อันเล็กๆก็เพียบเลยนะคะนี่ด้านในก็มี แต่คุณแม่เอาประมาณ 5-6 ฝัก นี่ แต่ก็ส่องตาด้วย อันนี้ทำไมเครือมันของเรา
มะนาวของ
เก็บกินได้เลยนะคะอันนี้มะนาวแป้นนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นดอกแล้วค่ะนี่เป็นลูกแล้วนะคะลูกเล็กๆเมื่อวานนี้เราก็ปลูกฝั่งตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวจะพา FC ลงไปดูนะคะน่าจะติดแล้ว ยังไม่ได้ปลูกหมดนะคะเดี๋ยวเย็นๆนี้ก็ค่อยชวน ลูกๆมาขุดหลุมปลูกนะคะ บ้านเราก็เรียกว่าขุดขุมนะคะ FC ภาษาภูไทย เดี๋ยวมาดูต้นที่เรายังไม่ทันได้ปลูกนะคะก็ยังมีเหลืออยู่ ยังไม่ได้ปลูกหมดค่ะเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวจะเอาไอ้โบเล็กนะคะลงไปไว้อยู่ นี่ไง ที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะอันนี้เป็นพริกเกลือนะคะ เพราะว่าจะเก็บได้นานมากอันนี้ถุงละ10 บาทนะคะ ถ้าปลูกหมดเมื่อวานนี้ก็คงติดไปเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากนี่ ต้นหนึ่งก็ถ้าเราอยากจะแยกก็ได้นะทำเป็น2หลุมเนาะ ต้นไอถุงหนึ่งทำเป็น2หลุม3หลุมก็ได้ค่ะนี่คุณแม่ซื้อมา อันนี้ถุงละ10 บาทนะคะก็1ถุงก็ได้ประมาณ3ต้นนะคะหรืออาจจะ4ต้นอันนี้มะเขือนะคะมะเขือขาวเจ้าพระยา ได้กินเร็วอันนี้จะเป็นดอกแล้วค่ะ ก็เหลือ อันนี้3นะคะ3แล้วก็ ฝั่งนี้ด้วย3 3 9นะคะ9 10 10หลุมอันนี้เป็นกล้วยหอมทอง ได้ซื้อไอ้ลูกมากินด้วยนะคะจะหมดแล้วค่ะเมื่อวาน ซื้อมาหวีหนึ่ง อันนี้มีหน่อหลายหน่อเลยนะคะเดี๋ยวเราก็เอาไปปลูก ตรงหลุมที่ขุดต้นทองนพเก้าออกเดี๋ยวเอาอันนี้แทน นี่ค่ะข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนั้นเป็นร้านน้ำปั่นข้ามมาฝั่งนี้ ตรงที่สวนหญ้านี่แหละ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพี่ชายพ่อนิ่มปลูกนะคะ ฝั่งตรงทางด้านนู้นนะคะ เพื่อนเอารถไถลงมาไถแต่เราน่ะ น่าจะขุดหลุมเอาเลยตรงนี้ก็ สวนหญ้าสาวๆนะคะ ยังไม่ได้ตัดหมดเลย ถ้าเราตัดก็ติดชนถนนพอดีนะคะอันนี้ยังไม่ได้ตัดหมด ก็จะตัดเฉพาะตรงนี้ค่ะมันจะเป็นป่าบอนเนาะ แล้วก็ปลูกชะอมไปแล้วค่ะเมื่อวาน แล้วก็ปลูกมะเขือนะคะ3หลุม อันนี้ก็ โอ้โห ชุ่มมากทำเป็นแปลงได้เลยนะคะเนี่ย อันไหนเนาะเมื่อวานนี้โอ้นี่ค่ะน้ำล้นเลยนะคะ นี่ให้น้องอันปลูกชะอมเมื่อวานนี่ค่ะ กำลังแทงยอดเลยอ่อนๆเลยนะคะนี่ อันนี้ปลูกใส่ปุ๊บก็ได้กินปั๊บเลยนะคะชะอมคือเขาตอนมาแล้วมันมีรากนะคะ นู่นโอ้แตกทุกตา นี่ เก็บกินในฤดูแล้งนี่แหละ นี่ ถ้าแบบน้ำไม่ท่วมหรือมันไม่ตายก็ได้กินถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะคะเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดแล้วก็ขุดเป็นแปลงนะคะตรงนี้แหละ ในเมื่อวานนี้เราปลูกใส่แล้วก็ยังไม่ได้เอาลงมาอีก เดี๋ยวถั่วฝักยาว เดี๋ยวให้ลูกชายไปลากไอ้ไม้ไผ่นะคะแขนงไม้ไผ่ แล้วเอาปลูกเลาะตรงนั้นก็ได้ค่ะติดแล้วค่ะเมื่อคืนนะคะนี่ อันนี้มะเขือม่วงนะคะตอแหลม่วงแล้วก็มีตอแหลขาว อันนี้มะเขือยักษ์นะคะนี่ ก็เอามาลองหนึ่งต้นนะคะเขาบอกว่าลูกใหญ่มากนะคะ ก็ลองดูนะคะต้นละ20 บาทนะคะไม่เสียหลาย นี่น้ำล้นละ ต่อไปคุณแม่ก็จะต่อน้ำใส่ยางดำลอดลงมาตรงท่อนะคะนี่ แล้วก็หาอะไรมาลองไว้ แต่ดินตรงนี้ดีมากค่ะ FC นะคะดีคือถึงดีมากเลย มันก็จะมีพวกใบบอนนะคะที่เราเอาใช้เครื่องตัดหญ้าออกไปอันนี้เป็นบอนคันนะคะแต่ก็กินได้ถ้าเขาทำเป็นนะคะอย่างเช่นยายอุ่นนี่ทำเป็นนี่ คุณแม่จะเอาตรงนี้แหละนะคะเดี๋ยวสับสับสับแล้วก็ จะเอาถั่วนะคะถั่วฝักยาวพวกบัวพวกอะไรเดี๋ยวทำค้างขึ้นตรงนี้เลย เราพาดไม้ไผ่มานี่นะคะ อันนี้จะไม่ตัดออกนะคะต้นมะเดื่อป่อง จะใช้ไม้ไผ่พาดมานี่เลยแล้วก็เราก็จะสองฝั่งก็จะใส่ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวเลยนี่ ปุ๋ยทั้งนั้นเลยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนรอบเย็นๆถ้ามาทานก็จะให้พ่อนิ่มตัดให้มันติดขอบเลยนะคะก็คงจะประมาณนี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ